สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรในช่อง From Fat to Fit Diaryy นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ 2 ของปีเองค่ะ หายจาก YouTube นานมาก วันนี้จะมาทำคลิปถ้ารู้อย่างนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วค่ะ เป็นไอเทมเด็ด 10 อย่างที่ค้นพบช่วง Work from Home ค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเวิร์กกับทุกๆคนด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่าค่ะสำหรับไอเทมแรกที่เลือกมานะคะ ก็จะเป็นเจ้าขวดน้ำ2 ลิตรอันนี้ค่ะ มันค่อนข้างดังในโซเชียล ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้ว เพราะว่ามันเวิร์กมาก มันจะบอกเวลาแล้วก็ปริมาณน้ำ ทำให้เราเนี่ยไม่ลืมที่จะดื่มน้ำตลอดทั้งวันค่ะ กินน้ำเยอะๆ ผิวก็จะดี แล้วก็ระบบขับถ่ายก็จะดีด้วย คุ้มมากๆค่ะ ประมาณไม่เกิน 300 บาท อันนี้เป็นไอเทมที่คิดว่าทุกคนควรมีค่ะ ชิ้นที่2เนี่ยมาต่อกันที่สายเข้าครัวกันบ้างนะคะ ช่วง work from home นี้ทุกคนน่าจะเป็นเชฟกันไปหมดแล้ว ตัวนี้เป็นที่หั่นกระเทียมค่ะ เป็นระบบอัตโนมือไม่ต้องใช้ถาด สับค่อนข้างดีเลยค่ะ หั่นพริกหั่นกระเทียมหรือว่าสับหมูเนี่ยก็ยังทำได้นะคะ ตัวนี้เวิร์กมากๆประมาณ 70 บาทเอง ก็ไม่ค่อยเหม็นมือด้วย ถ้าใครเข้าครัวเนี่ยน่าจะชอบค่ะตัวนี้มาต่อกันที่ไอเทมที่3ค่ะ เป็นไอเทมเครื่องครัวเหมือนเดิม เป็นเครื่องทำขนมค่ะ อันนี้เป็นเครื่องทำวอฟเฟิล เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ สั่งมาจากจีน ยี่ห้อยิปปุ ไม่แน่ใจว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่า สามารถกดเปลี่ยนถาดได้ง่ายมากๆ แล้วก็ล้างสะดวกค่ะ ร้อนไว แล้วก็ไม่ค่อยติดด้วย เครื่องเนี่ยเขาก็จะให้ตัวปลั๊กพ่วงมาค่ะ สามารถใช้งานกับที่ไทยได้เลย และสั่งมาเป็นแบบเปลี่ยนถาดได้ 5 แบบค่ะ ก็จะมีเป็นรูปปูปัง แซนด์วิชปกตินะคะ มีเป็นโดนัทค่ะ ก็อันสุดท้ายก็จะเป็นวอฟเฟิลฮ่องกงค่ะ ประยุกต์ได้หลายเมนูเลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะรูปที่เคยทำมาให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไง เวิร์กมากๆค่ะ ราคาประมาณ 1,000 กว่าบาท ใครเป็นสายทำขนมหรือว่าเบื่อเมนูปกติทั่วไปก็เอาเครื่องนี้ไป adapt ทำได้ค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นที่ 4 ค่ะ อันนี้เป็นไอเทมที่แพรใช้แทบทุกวันเลยค่ะ รักมากๆ อันนี้เป็นกระทะของ Jacola Star ค่ะ เป็นกระทะเคลือบไทเทเนียม ร้อนไวแล้วก็ร้อนนาน ไม่ค่อยติดด้วยค่ะ ใช้มานานมากก็ยังไม่มีรอยเลย เป็นกระทะขนาดใหญ่ค่ะ ก้นมันก็จะลึกนิดนึง ไม่ได้ทำได้แค่พวกผัดหรือว่าทอดต้มหรือว่าลวกก็ได้ค่ะ ตัวนี้เวิร์กมากๆ แนะนำเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไอเทมที่ 5 ค่ะ เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยมากๆ นั่นก็คือพิมพ์ซิลิโคนทำไอศครีมค่ะ เป็นของร้าน Mr. DIY ค่ะ แพรซื้อมา 1 คู่น่าจะราคาประมาณไม่เกิน 50 บาทค่ะ จะเป็นแบบนี้ เราสามารถใส่พวกโยเกิร์ตหรือว่านมใส่ท็อปปิ้งตามชอบได้เลย เอาไปแช่ freeze แล้วก็ดึงออกง่ายค่ะ เพราะว่ามันเป็นซิลิโคนเนาะ ก็เวิร์กมากๆ มีหลายลายด้วยนี่ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันนะคะ มาต่อกันที่ไอเทมที่ 6 ค่ะ เป็นไอเทมลูกรักของแพรอีกอันนึง นั่นก็คือที่คาดผมค่ะ นี่แพรสั่งมาแทบทุกลายเลยค่ะ ตอนนี้แพรก็ใส่อยู่ด้วย แพรชอบเอามา match กับพวกชุดออกกำลังกายหรือว่าชุดไปข้างนอกค่ะ มันก็จะดูมีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆ น่ารักดีค่ะ ประมาณนี้เลยนี่ที่เคยใส่มา ผ้าก็ดีค่ะ ชิ้นละประมาณแค่ 33 บาท สั่งมาจาก Shopee ค่ะ ถูกมากๆ เอาไปซักแล้วก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ เวิร์กมากๆต่อไปเป็นชิ้นที่ 7 นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเหมาะกับสาวๆมากเลยค่ะ นั่นก็คือซิลิโคนแปะจุกค่ะ ไม่รู้ว่าแพรไปอยู่โลกไหนมาเพิ่งลองใช้ค่ะ หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็จะแปะไปที่หน้าอกของเรา มันจะไม่มีคราบกาวเลยค่ะ แล้วเวลาที่แบบทำความสะอาดก็แค่ล้างน้ำแล้วก็ปล่อยให้แห้งค่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับวันที่ใส่พวกสายเดี่ยวหรือว่าเกาะอกหรือเสื้อที่แบบคอกว้าง หรือว่าวันไหนที่รู้สึกอึดอัดเนี่ยก็ใส่เป็นตัวนี้ได้ค่ะ ตัวนี้แนะนำมากๆ อยากให้ทุกคนไปลองดูเปิดใจลองดูเนาะ ต่อไปเป็นไอเทมชิ้นที่ 8 ค่ะ กับยี่ห้อที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือ Xiaomi ค่ะ เป็นไดร์เป่าผม ตัวนี้ราคาประมาณ 500-600 เองค่ะ แล้วก็เป่าได้แรง แล้วก็เป่าไวด้วยค่ะ ลมแรงมากๆ มีลมเย็นแล้วก็ลมร้อน พกพาก็สะดวกค่ะ สามารถดึงเจ้ากรอบตัวนี้ออกได้ด้วย ถ้าใครยังไม่มีพวกไดร์เป่าผมตัวนี้ก็ work มากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นไอเทมชิ้นที่ 9 ค่ะ อันนี้เป็นไอเทมที่ฮิตมากๆในโซเชียลไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน นั่นก็คือโคมไฟโรเซ่ค่ะแพรเห็นมาจาก TikTok ว่ามันสามารถทำเป็นแบบแสงธรรมชาติได้ แล้วก็สวยมากด้วย ได้มาในราคาประมาณ 100 บาทค่ะ ถูกมากๆ ต่อกับพวก power bank แล้วก็ใช้งานได้เลย มีเป็นปุ่มเปิดปิดตรงนี้ เดี๋ยวจะลองให้ดูค่ะ ไฟมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นแบบยังไม่ใส่แผ่นฟิล์มนะ ก็จะเป็นแบบเห็นเป็นเหมือน rainbow แบบสายรุ้งนิดนึง น่ารักดีค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนสีแบบตามที่ในเน็ตเขาฮิตกัน ก็จะเป็นแบบแผ่นฟิล์มแบบนี้เอามาติดข้างในค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูเนาะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นสีออกแนวม่วงๆเหลืองๆหน่อย ส่วนอันนี้จะเป็นแบบแนวสีเหลือง แล้วก็จะมีเป็นสีส้มๆค่ะ
แล้วก็จะมีออกแนวเป็นแบบสีม่วงๆค่ะ ตรงนี้
ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปสั่งกันดูเนาะ คุ้มอยู่ค่ะ ได้หลายสีเลย มาต่อกันที่ไอเทมชิ้นสุดท้ายของวันนี้กันค่ะ นั่นก็คือชิ้นที่ 10 เป็นตาชั่งดิจิตอลค่ะ เป็นของยี่ห้อ Xiaomi ค่ะได้มาในราคาประมาณไม่ถึงพันค่ะ ตัวนี้พิเศษตรงที่มันสามารถเชื่อมต่อกับแอปโทรศัพท์ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องมานั่งจดเนาะว่าแบบน้ำหนักเราขึ้นลงประมาณเท่าไหร่ แล้วมันก็จะบอกพวกเปอร์เซ็นต์ไขมัน แล้วก็น้ำหนักกล้ามเนื้อค่ะ บอกคร่าวๆเนาะ ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะอะไรมาก ไม่ต้องชั่งทุกวันก็ได้ค่ะ อาจจะทำให้รู้สึกเป็นโรคประสาทไปก่อนได้ ก็ชั่งประมาณ 2 อาทิตย์ครั้งหรือว่าเดือนละครั้ง ดูเป็นแค่แนวทางก็พอค่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอถ้ารู้อย่างนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วกับ 10 ไอเทมที่รู้สึกว่าใช้ดีในช่วง work from home ที่ผ่านมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีไอเทมอะไรที่ชอบเหมือนกัน หรือว่ามีอะไรอยากแนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพทจะมาตามอ่านแล้วก็ไปลองซื้อมาใช้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย